หัวหน้าคนหัวหน้าจังซี่ไหมเจ้าอย่าไปเป็นบอสคือเขาต่อมันบ่คือ
ตี
เจ้าบ่คือบอสคือหยังเจ้าแต่ว่า
บ่คือดอกจักอย่างกูน่ะคือแต่มึงอ่ะล่ะ
อันนี้ของข่อย
เออ
อันนี้เพิ่นให้ใส่ไว้หน้ารถเพราะว่าเพิ่นมีอันนี้ของดีไว้ให้เฮาพร้อม
เออเออเออมึงเคยมันสิเก็บไว้ได้บ่เอา
ใส่บ้างนะ
อาจจะเก็บได้ไว้ได้อยู่เฉพาะป้ายชื่อนี่ นั่งเขาก็นั่นไว้ก็บ่เจ้าบ่มีแบงค์ร้อยเก่าๆแบงค์ร้อยมือสองไว้
เออ บ่มี
นี่หยังมาหลายเถอะหมวกนี่แหม
แม่ดหมวก หมวกกูซักมาใหม่ได้น่ะน่ะ
เจ้าคนหลายหัวปานนั้นติ
บ่มึง บ่มึงเห็นของกูไปทั่ว
นี่บ่
เออมานี่เอามานี่ติดใจเอาคิ้วเอาเถือ
เจ้าหลายหัวคนหลายหัวปานนั้นติจังได้อัน
มันสะมันสะ
อันใส่หลายหัวปานนั้นใส่
บ่ได้หลายหัวดอก จะทายมาทางนี้เด้อมันบ่ เขาจะไป เอาเถอะไปหยังอีก เอาบักนี่ไหม โอ้ยเนาะ น้ำหานแนวนั้นแนวนี้คือแต่เนาะ เก็บไว้ยังบัดนี้
อันนี้ก็พ่อของเนี่ยวัน
โอ้ลังนี่นี่
เออ ได้เหรียญสิบโบราณอีก
ลัง นี่
ไม่เงินใหม่คือเงินเหรียญ
เบิดแล้วเหรียญ เหรียญเจ้าเบิดแล้วบอสนุ
โอ้เอาตัวออกครับ
อืม
ให้มันเอาไปใส่ซะเพราะว่า อัน เอาได้ไปใส่ตั้งแต่ย่ามมันนั่น
เหรียญเหรียญหลวงพ่อคูณก็เอาไปนำ
ย่ามมันได้ใส่แต่ย่ามมันเข้าห้องน้ำ
หลังข้างล่างไม่เอาใช่ปะ
สามบาทไปก่อน
แค่ถูก
แค่อื่นไม่ได้ใส่เห็นกุญแจรถบ่
เดี๋ยวรถอยู่ไสบัด
นี่ดิเห็นแล้ว มึงไปซ่าบาทกูยังบัดดิเอาแต่เหรียญตีมีมารยาทบ้าง
โอ้ยภาษาบัตรคนพิการนี่หัว
มึงสิว่าบาทคนพิการนี่หยัง ก็ไปทั่วทีบเนาะ โอ้ยเนาะ
เก็บเอาเหรียญสิบมาเปลี่ยนเหรียญหาเนี่ย
เหรียญสิมาเปลี่ยนเหรียญหายอีก
ที่หลังนั่นรถย้ายมันหกขยะคือต้องเก็บให้เรียบร้อยว่าแม่นว่า
เออ
ผู้จักแต่ขับผู้จักเมียนน้ำแน่
เออ
แต่ราคาจ้างเขาก็ให้อยู่
เออ
ว่าผู้มาเมียนเต็มกำมือเลย
ขวดน้องขวดน้ำไม่ได้กินแล้วคือเก็บลงไปทิม
เดี๋ยวเด้อ
มันขวดน้ำหรือขวดเยี่ยว
เดี๋ยว มึงดู กูน่ะ
เนี่ย
สัน ขยะสันยังอ่อนกูทั้งสองฟัง เร็ว
เป่า
งั้นสั่งกูยึดขึ้นเบิดได้เงินสองร้อยนี่
โอ้
มึงเสียวเปล่า เห็นว่าเห็นโอ้ยสัน บักฮา
อย่าง
มึงไปสั่นอย่างใส่รถมันก็ไงแต่เอามาสั่นข้างนอกเถี่ย โอ้ยโอ้ยตายกูเออ
โอ้
โอ้ยเนาะให้มันบ่ของเนาะ
มันสิสั้นได้ยังวะ
ไปนั่ง
ก็ไม่ได้ขี่น้ำจากเทียไหม
เอา ทาเดี๋ยวนี้เงินเต็มกำมืออยู่นั่นนั่นเห็นบ่บัดนี้แค่สีสีสะอาดก็ก็บัดนี้สกปรกก็ก็บัดนี้โอ้ยกูนาย
โอ้ยเนาะ
จะเป็นขี้ไล่เนาะแค่เนาะ ทางนั้นน้ำ เอาไปยัง
ถ้ามึงเจ้าคิดฮอด
ทางนั่นพร้อม
ถ้านี่มันมีแน่กินบ่
บ่ท่านบ่มีหยังมีแต่เกือบแล้วมึงกินบ่นั่น โอ้ยเนาะ หาแนวเอาเถอะเนาะ เป็นหยัง งูติ
บ่งูก็ยุ่งหรอวะ สองอย่างเนี่ย แต่ยังหนักกว่าทั้งงูไปแล้ววะกลัว
นาย ไปหาหยังโดนบ่มีดอก